สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนที่เคารพครับ ผมหมิงร้อยเสียงนะครับ รายงานตัวณ บริเวณสถานที่แห่งนี้นะครับ ขอบคุณวงดนตรีจุฑาเทพด้วยนะครับ ที่ บรรเลงดนตรีเพราะๆให้พวกเราในวันนี้ครับ ฟังผลงานเพลงแรกครับ กับผลงานเพลงที่มียอดเข้าชมณขณะนี้หก สองล้านหกแสนวิวแล้วนะครับ ฮับแอดบ่ได้ฮับใจได้บ่ครับกำกับ นะครับพระเอก เอ็ม วี โดยน้องอ้ำนะครับ นั่งเล่นเฟซบุ๊ก คลุกคลีบนโลกออนไลน์กดโพสต์กดแชร์กดไลค์กดถูกใจ คอมเมนต์ไปเรื่อย ท่องอินเทอร์เน็ตเสร็จจากการทำงานเหน็ดเหนื่อยตรวจเช็คข่าวสารเรื่อยๆปลดล็อกความเมื่อยลดความเหนื่อยล้า เห็นส่งความมาร้องขอ ไม่รีรอเปิดเข้าไปดู มาพบเป็นแม่ชมตรูโอยอดพระทั่วส่งคำขอ มา มาขอเป็นเพื่อนตอบรับไปโดยไม่รอช้า แต่มันแจ้งเตือนขึ้นว่าบอกกับฉันเธอนั้นเพื่อนเต็ม ฮับแอดบ่ได้ ฮับใจอายแทนได้บ่ นี่เป็นคำขอน้องอย่าให้เป็นใจ เข้ม เฟซใจของพี่ฮับแอดคนดีคนเดียวก็เต็ม บ่ได้มาขี่ตัวเล่นเกมเอวเพมหัวใจให้ฮักเพียงเจ้า เขียนคำว่าฮัก ปักหมุดลงบนไทม์ไลน์ขอวอนน้องช่วยกดไลค์ส่งรูปหัวใจให้อายแน่น้องสาว อย่าฝ้าวกดโกรธเปลี่ยนไปเป็นความหักชั่วคราวอย่าให้เฟซใจอายว่างเปล่าเพราะอายมีเจ้าแค่เพียงคนเดียว ขอบคุณพี่เอ็มด้วยนะครับ ที่วันนี้ ส่งมอบความปรารถนาดีนะครับส่งมอบกำลังใจให้กับหมิงน้อยเสียงในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ทุกการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับฮับแอดบอได้ฮับใจได้บอกครับ ฮับแอดบอได้ ฮับใจอายแทนได้บอ นี่เป็น คำขอน้องอย่าให้เป็นใจ เข้ม เฟซใจของพี่ เฟซคนดีคนเดียวก็ เต็มบ่ได้มากี่ตัวเล่นเกมติวเข้มหัวใจให้หักเพียงเจ้า เขียนคำว่าหักปักหมุดลงบนไทม์ไลน์ขอวอนน้องช่วยกดไลค์ส่งรูปหัวใจให้อายแน่น้องสาว อย่าเฝ้ากดโกรธเปลี่ยนไปเป็นความหักชั่วคราวอย่าให้เฟซใจอายว่างเปล่าเพราะอายมีเจ้าแค่เพียงคนเดียว ขอบคุณครับ ผลงานฮับแอดบ่ได้ฮับใจได้บอนะครับผมก็เป็นผลงานเพลงที่ ได้รับความสนอกสนใจจากคุณครูสลาคุณวุฒินะครับ เคยนำมาร้องในรายการดนเพลงชิงทุนมาแล้วนะครับ เรื่องจริงนะครับ
เอฟ ซี พี่หมิงเนี่ย เอฟ ซี พี่หมิงด้านหลังเยอะนะฮะ เป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะฮะ
รุ่นไหนครับ
อ้าว วัยรุ่นเรานี่แหละ
รุ่นรุ่น
เอาทักทาย เอฟ ซี ทางด้านหน้าหน่อยด้านหน้า
ด้านไหนเอา
นี่ด้านหน้าเลย